สวัสดีครับคุณผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่านครับ ผมแปม เจ แอนด์ ดี ไอ ที วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรถยนต์ Ford Ranger XLT เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผู้คนสนใจและติดตามนะครับ ว่าอยากชมรุ่นนี้ทั้งรูปร่างหน้าตา เครื่องยนต์ สมรรถนะ handling ในการขับขี่นะครับ สเปคเป็นอย่างไร ซื้อแพ็กเกจเสริมได้อะไรบ้าง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูและก็เจาะลึกรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่านที่ได้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ เอาละครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเริ่มเจาะลึกรายละเอียด Ford Ranger XLT Next Gen กันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับอ่าอันนี้แพ็กเกจเสริมนะครับ สี่หมื่น บาท จะได้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ สี่จุดนะครับ มีกล้องเข้ามาเพิ่ม เห็นไหมครับอ่าหน้าจอคอนโซลได้ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียดถือว่าคมชัดนะครับ แบบคมชัดระดับแบบโอเคเลยละครับ ที่เปิดประตูนะครับ ก็จะได้แบบแบบใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็น hard อยู่นะครับเป็นแข็งนะครับ ไม่นุ่มๆตรงตัวบุตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะให้ผมจะเปรียบเทียบเลยนะครับ ว่าอันไหนหายไปอันไหนเพิ่มเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ อันใหม่นะครับ เวอร์ชัน Next Gen นะครับ หัวเกียร์สั้นลงนะครับ อ่า ได้ Wireless Charger ยู เอส บี Type C Type A ได้มานะครับ แล้วก็มีตัวโหมดการขี่ให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด ยังมีโหมดการขี่ให้ด้วยทั้ง สี่ โหมดนะครับ โหมดปกติ โหมด Eco โหมดประหยัด โหมดกันลื่น และโหมดลากจูง เห็นไหมครับ กระบะทั่วไปไม่มีแน่นอนนะครับ ผม confirm ได้เลยว่ามีเจ้าเดียวในตลาดกระบะบ้านเราที่ได้โหมดการขับขี่มาให้นะครับ ต่อไปต่อกันเลยนะครับ และเจ้าอื่นยังไม่มีนะครับ Wireless Charger ในรุ่นที่แบบรุ่นกลางๆนะครับ ก็มีกระบะฟอร์ดเนี่ยนะครับที่แบบให้มาเยอะสุดๆนะครับ ผมเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะครับ ถือว่าให้มาดีนะครับ สิ่งที่รุ่นโฉมเดิมเรียกว่าโฉมก่อนแล้วกันครับ ไม่มีโฉมไม่มีนะครับ นี่คือ แอร์ ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระอ่าโฉมเดิมไม่มีครับ และผมการันตีได้เลยว่าถ้าเปรียบเทียบราคารุ่นเจ้าตลาดหรือรุ่นค่ายญี่ปุ่นแล้วกันครับ เปรียบเทียบราคาใกล้เคียงกันราคา แปดแสน กว่าบาทเนี่ย เขาได้ แอร์ Auto หรือเปล่า ได้ Wireless Charger หรือเปล่า อ่า ได้โหมดการขี่หรือเปล่า อันนี้ไปเปรียบเทียบกันเองนะครับ ผมพูดให้ฟังคร่าวๆ แต่ผมไม่เปรียบเทียบแล้ว เจ้าอื่นไม่มีแน่นอนนะครับ สิ่งที่หายไปอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ที่เปิดประตูอันเดิมมี อันใหม่ไม่มีแล้ว ย้ายมาตรงนี้แทน ตรงนี้ดีอย่างไร ผมว่าดีอย่างหนึ่งคือกดอ่าขาผลักไปเลยครับ มันจะไม่หักนะเดิมจะหักตรงนี้ อ่า ผมใช้ผมก็เพราะรุ่นผมของผมก็หักอยู่แล้ว <laughs> ได้ทำการเปลี่ยนแล้วครับ สอง ไอ้ที่จับอย่างนี้นะครับ เขาทำรูตรงนี้ ถ้าทำแบบปิดแล้วแบบไม่มีที่ระบายออก กรณีที่มีอะไรฝุ่นเข้าไปเกาะออกลำบากแล้วมันทำให้เกิดสนิมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือมันหล่นไปแล้วมีแบบต้องสะอาดง่าย อ่ะ นี่ก็คือข้อดีนะครับ ผมก็ถือว่าดี ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ มี ยู เอส บี ให้มานะครับอ่าโฉม โฉมเดิมไม่มีนะครับ แต่โฉมเดิม ปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด จะมีระบบตัดแสงอัตโนมัติ แต่โฉมนี้ไม่มีนะครับ มีนี่ที่กดเห็นชัดเลยครับ คือแมนนวลแน่นอน แล้วก็ที่ตัดนี้ออกนะครับ แต่เขาจะให้นี่มา ยู เอส บี มาแทนนะครับ ก็จะมีตัวตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ข้างบน มีกล้องนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ ตัวควบคุม รถที่อยู่ในช่องทางก็ยังมีให้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้ก็มีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมซื้อกล้องมานะครับ ทุกคนทุกวันนี้ครับ ทั่วไปอ่ะซื้อรถเราต้องติดกล้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ Ford ได้ทำการคิดมาให้แล้วว่าติดกล้องปุ๊บไม่ต้องลากสายแบบไฟระยงระยางนะครับ แล้วก็ต่อพ่วงเสียบเข้านี้ได้เลย อ่านี่ก็คือข้อดีครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ถือว่าผมถือว่าดีนะครับ คือให้ให้มาเยอะนะครับ ไม่ได้แบบบางอย่างเขาก็ตัดออกครับ ก็คืออันไหนที่ไม่ เรียกได้ว่าหายไปแล้วก็มีสิ่งใหม่ทดแทนนะครับ มีมาให้แล้วนะครับ ก็คือนี่นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งเพิ่มเติมเข้ามา แอร์หลังนะครับ แอร์หลังนี้ปรับแรงลมไม่ได้นะครับ ปรับได้ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าปรับแรงอันนี้ก็ออกแรงกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ให้ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ก็จะได้ตัว เอ ซี ด้วยนะครับ ก็ตามราคานะครับ ฟังก์ชัน สิ่งที่ผมว่าฟังก์ชันจะเปลี่ยนไปนะครับ สังเกตนะครับ โฉมเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นระบบ Entertainment ฝั่งขวาจะเป็นตัวควบคุมหน้าจอนะครับ อันนี้เขาจะปรับเปลี่ยนเลย ไปเปลี่ยนยังไง สังเกตนะครับ เขาแบ่งครึ่งนะครับ ครึ่งล่างนี่เป็นระบบระบบ Entertainment เห็นไหมครับ เนี่ยโทรศัพท์กดวางสายรับสายเปิดเพลงเลื่อนอะไรเนี่ยครับ ข้างบนจะเป็นตัว Control Limit อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวกดเมนูควบคุมตรงหน้าจอนี้ พวงมาลัยเดินได้ก็ ก็ดูดีครับ เดิมก็จะเป็นได้ ก็จะไม่เป็นสีส้มไม่เป็นสีประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันก็จะอันนี้จะดูดีกว่า เรียกว่าดูดีกว่าแล้วกันครับ อ่า หน้าจอ สิ่งที่เพิ่ม จากโฉมเดิมนะครับ โฉมเดิม หน้าจอเรือนไม้จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ อันนี้เป็นดิจิตอลแล้ว ขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า คุ้มนะครับ ผมสรุปง่ายๆคือคุ้มเลยนะครับ สำหรับตัวผมเองนะ ผมว่าคุ้มเพราะว่าผมใช้ตัว XLT มา ปี สองพันสิบเจ็ด มาเปรียบเทียบกับตัวนี้ผมว่าตัวนี้น่าเล่นมากกว่าเยอะเยอะกว่าด้วยครับ อันนี้ก็ ก็ดูแบบสวยงามนะครับแต่อาจจะเป็น hard แข็งๆครับเพราะโฉมเดิมก็แข็งนะครับ ก็จะไม่นุ่มๆนะครับมันจะเป็นแข็งๆโฉมเดิมของ XLT ผมสรุปเลยแล้วกันนะครับโฉมเดิม สิ่งที่หายไป แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็โฉมใหม่ คือมาเปรียบเทียบกันแล้วโฉมใหม่ ลูกเล่นเยอะกว่า เทคโนโลยีเยอะกว่าใส่ เรียกได้ว่าครับ เทคโนโลยีขั้นสูง แบบซื้อแพ็กเกจเสริมได้มาเยอะมาก คุ้มมากๆครับซื้อ เพิ่ม สี่หมื่น ได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวตัว รายละเอียดเนี่ยผมจะลง จะให้คุณผู้ชมได้อ่านเนี่ยนะครับ ผมก็จะเล่าไปด้วยนะครับ หน้าจอ สวยงามนะครับ เรียกว่าสวยสวยงามเลยครับ ผมชอบอะไรอย่างหนึ่งนะครับ แอร์ออโต้เนี่ยครับแยกซ้ายขวาก็คือบางคน แฟนนั่งฝั่งซ้ายเรานั่งฝั่งขวา เขาแฟนอาจไม่ชอบแบบเย็นมากเขาก็ปรับเองครับเราชอบเย็นมากเราก็ปรับของเรา มันก็ <laughs> ลดการทะเลาะกันได้นะครับ <laughs> นี่คือข้อดีนะครับ ส่วนข้างบนเหมือนกับเดิมไหมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมด้วยกัน แต่ถึงว่ามันจะได้ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้แต่สิ่งที่หายไปก็คือ ไฟส่อง กระจก หายไปนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว เรียกว่า เขาก็ทำการวิจัยมานะครับเรียกว่าอันไหนที่แบบ เขาเรียกว่า เอาง่ายๆเรียกเรียกได้ว่า cost balance แล้วกันครับ อันไหนที่แบบลดได้ก็ลดอันไหนที่เพิ่มให้ได้ก็คือ อันไหนที่มันจำเป็นต่อผู้ขับขี่นะครับ อันนี้ก็มีไม้บรรทัดมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับอันนี้ก็มี ขนาดล้อยางสองห้าห้า โฉมเดิมจะเป็นสองหกห้านะครับ สองห้าคือขนาดความกว้างของล้อจะเล็กลง เพราะสองห้าจะกว้างขึ้น แต่ ความสูงสูงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสองห้า ความสูงได้เจ็ดสิบได้ อาร์ สิบเจ็ด ก็สูงกันไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขึ้นมาอีกนิดเดียวเอง นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันนะครับโฉมเดิมเนี่ยผมไป เวลาขนสัมภาระนะครับมันจะใส่ของตรงนี้แล้วก็จะปีนตรงนี้ แล้วเราปีนตรงนี้เสร็จเราก็ไม่เท่าไหร่เราระวังแล้ว ส่วนคนอื่นถ้าไปเหยียบขึ้นอย่างนี้ครับพอดีหัวเข็มขัดจะชอบมาโดนตรงนี้ แล้วก็ทำให้รถเราเป็นรอย แต่ถ้ามีบันไดข้างอยู่ผมว่าก็เป็นข้อดีครับเหยียบปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายในการขึ้นลงด้วย มันลดความเสี่ยงในการแบบเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าถ้า ถ้าคนหุ่นดีก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่เจอคนอ้วนเข้าไปนะครับแล้วขึ้นลงลำบากถ้าเหยียบล้อนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยใส่กระโปรงจบนะครับ จบข่าวเลยครับบอกคำเดียวเลยปีนไม่ได้แน่นอนนะครับ กันชนท้าย เอ็กซ์ แอล ที มีกล้องให้ ผมว่าก็สวยครับปั๊มโลโก้แต่ไฟก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเพราะว่าก็ตาม ราคานะครับ ก็หลอดไส้ทั้งหมดนะครับ แพ็กเกจเสริมจะได้ตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังสี่จุดและกล้อง เซ็นเซอร์ผมอธิบายก่อนนะครับบางค่ายที่มีแค่เฉพาะกล้องนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับเรามีแค่กล้องเราเข้าบางทีเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเราเห็นแต่กล้องจริงบางทีเราลืมไม่ได้มองครับด้วยความรีบอะไรทีนี้ มันเคยมีข่าวแล้วแบบขับรถแล้วแบบเหยียบลูกของตัวเองนะครับอันนี้คือกรณีที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์ผมการันตีได้เลยยังไงเขาก็ไม่ได้เหยียบเด็กนะครับเพราะว่าอะไรครับ ทุกครั้งที่เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บเซ็นเซอร์มันจะเตือนอะไรที่อยู่ละแวกท้ายรถมันจะเตือนหมดเลยครับ มันก็ร้องตึ๊ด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 อ้าวเราก็จะตกใจอ๋อมีอะไรอยู่ข้างหลังอ่านี่คือ ข้อดีมากๆครับผมมองว่าอะไรที่แบบสำคัญเขาใส่มานี่ผมชื่นชมนะครับ ผมเองผมก็ชอบนะครับเพราะว่าผมเคยถอยแล้วแบบ จักรยานอยู่ข้างหลังครับแบบวางอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กวิ่งอยู่ข้างล่าง ถ้าไม่มีเซ็นเซอร์ผมอาจจะ เอ่ออาจจะเป็นข่าวไปก็ได้ครับอาจจะเป็นแบบเผลอเหยียบรถ ทับเด็กอะไรเงี้ยครับนี่ก็นี่คือเป็นข้อดีนะครับผมถือว่าข้อดีของ Ford ที่ให้มานะครับ ก็ผมจะไปคร่าวๆนะอ่ะเมื่อคือไม่ไปครับคือผมจะไปเร็วๆเพราะว่าคลิปเดิมผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะพาไปดูหน้าตานะครับ ส่วนคันจริงผมยังไม่ลองขับนะครับคุณผู้ชมอาจจะนี้ผมขอติดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า รถยังไม่มีให้ลองขับนะครับ ผมก็จะได้ไปลองขับตัวตัว สองจุดศูนย์ นะครับตัว Wildtrak ตัว เอ็กซ์ ที ยังยังไม่ได้ลองขับเลยนะครับ ผมก็ขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปลองขับนะครับ นี่คือไฟหมอกนะครับไฟตัดหมอก เป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใส่แพ็กเกจแล้วก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ข้างหน้าสี่จุดนะครับ แพ็กเกจเสริมนั้นก็จะได้อะไรบ้างนะครับ ไฟสูง เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจเสริม สี่หมื่น บาทนี้ให้มาเยอะนะครับ ได้อะไรบ้างใช่ไหมครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนอ่าสองระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนี่ครับมาแล้วนะครับ สามสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าอ่าเซนเซอร์เมื่อกี้ครับแล้วก็ด้านหลังด้านหน้านะครับ ก็ต่อไปครับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางอ่า ทำงานกับตัวกล้องข้างบนนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือระบบช่วยควบคุม ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและระบบป้องกันล้อหมุนฟรี อ่ามีให้มาแล้วครับโฉมเดิมไม่มีเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับระบบช่วยออกตัว ขณะจอดบนทางลาดชันอ่านี่คือข้อดีเหมือนเดิม อีกหนึ่งข้อเลยผมเรียกว่าเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อเลยนะครับและระบบ ลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ จัดเต็มครับ ผมชื่นชอบยกนิ้วโป้งให้เลยครับว่าคือ อะไรที่เป็นคิดว่า เราขับไปเราปลอดภัย ต่อตัวเราและตัวเพื่อนร่วมทาง ขับรถ ให้แบบถูกกฎจราจรมันก็จะช่วยในการลดอุบัติเหตุนะครับ เราอย่าขับประมาทแล้วกันนะครับ แล้วก็ เป็นข้อดีนะครับที่ Ford ให้มานะครับ ถือว่าข้อดีมากๆนะครับ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินี่ผมก็ชอบนะครับ บางที เราขับไปเนี่ยมันมืดแล้วไฟมัน มันจะมีเซ็นเซอร์แบบวัดจับให้เราเลยปุ๊บมันก็ยิงไฟสูงให้เลยมันก็เป็นข้อดีอย่างเราไม่ต้องไปคอยปิดเปิดปิดเปิดปิดนะครับ ระบบเขาก็จัดการมาให้แล้วนะครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ผมจะเล่าเพิ่มเติมในส่วนของ อ ที่เด่นนะครับของ เอ็กซ์ แอล ที ที่โฉมเดิมไม่มีนะครับ ว่าบาง ส่วนมาก สื่อก็จะออกมาเยอะแล้วผมก็จะพูดอะไรบ้างที่มีให้นะครับ ตัว ระบบ Ford Pass Connect นะครับ Application นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ก็มีให้นะครับก็ถือว่าเป็นดี ข้อดีข้อหนึ่งดีอย่างไรหนึ่งนะครับถ้าเราผมเคยเล่าในคลิป เคยลงไปในคลิปครั้งที่แล้วนะครับก็เพื่อนๆสามารถไปค้นดูได้นะครับ ในช่องของผมนะครับ เจ ไอ ดี ไอ ที นะครับ ผมเคยเล่าไปครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็เล่าซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับ Ford Application Pass Connect เนี่ยครับ เมื่อเราซื้อรถมาแล้วก็ทำการโหลดแอปมาแล้วทำติดตั้งแล้วกดตัว เหมือนตัวเป็นเลขทะเบียนขอให้ลงนะครับลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็สามารถเชื่อมต่อกับรถเราได้นะครับ ทีนี้ มีข้อดีอย่างไรหนึ่งนะครับ เพื่อนๆไปจอดรถตรง ห้างหรือว่าตรงตลาดหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนสะดวกนะครับขับไปทีนี้ลืม ลืมรถเราจอดตรงไหนนะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คได้รถเราอยู่ตรงไหนนะครับ สองนะครับ กรณีที่รถเราหายนะครับ คนขโมยขับรถเราไปนะครับ แบบรถเราวิ่งไปเนี่ย เราสามารถรู้เลยว่ารถเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ อ่า มันเป็นคือมันทำงาน real time นะครับ รถสตาร์ทปุ๊บรู้เลยรถเคลื่อนไปปุ๊บรู้เลยในมือถือเรานะครับว่ารถเราเคลื่อนไปไหน มันก็คือเป็นข้อดีนะครับ เราไม่ต้องไปติดซื้อระบบ จี พี เอส เพิ่มนะครับ อันนี้คือให้มาเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีมากๆนะครับ ใช้งานง่ายไหมง่ายนะครับ แล้วก็มีผู้สตาร์ทให้ด้วยนะครับ สั่งเปิดสตาร์ทระยะไกลได้ด้วย โอ้โห สุดยอดนะครับ คือข้อดีมีมากมายนะครับ สำหรับตัว Ford Application คือมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับการ เชื่อมต่อการ connect และการใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะติดค้างไว้ก่อนแล้วผมจะ มาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับ ถุงลมนิรภัยได้หกจุดนะครับ ได้เฉพาะตัว สี่ประตูนะครับ ส่วนได้ตัวแคปจะไม่ได้นะครับ จะได้แค่คู่หน้านะครับ ถือว่าให้มาเยอะนะครับ เปรียบเทียบกับเจ้าตลาด เจ้าอื่นนะครับ เขาให้มาถึงหกจุดหรือเปล่า เฉพาะรุ่นราคานี้นะครับ ต้องไปไล่ดูแต่ผมว่า Ford ให้มาเยอะนะครับ ได้ถุงลมไปคู่หน้า คู่หน้าด้านข้าง และก็ถุงลมนิรภัย แบบม่านนะเป็นม่านถุงลมนะครับโอ้ให้มาเยอะมากครับ ถือว่า จุดนี้โป้งให้เลยครับสุดๆนะครับ สรุปเลยนะกันนะครับว่ารถรุ่นนี้ มีดี สู้คู่แข่งได้หรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่า มีดีแน่นอน ทั้ง เกียร์เราจูนใหม่นะครับ การเข้าเกียร์เข้าง่ายกว่าเดิม ถึงแม้จะเป็นเกียร์ manual นะครับ เข้าเกียร์ง่ายกว่าเดิม โยกซ้ายโยกขวาคือเซตมาหัวเกียร์สั้นและเข้าเกียร์ง่ายกว่าเดิม สอง ช่วงล่างเซตใหม่ โช้คอยู่นอกแชสซีถึงแม้จะไม่ได้โช้ค monotube นะครับ แต่ก็เซตมาใหม่ โช้คกว้างขึ้นและตั้งองศาแบบเอียงอย่างเงี้ยครับ มันทำให้การทรงตัวดีขึ้น คือเดิมมันฟอร์ดดีอยู่แล้ว ช่วงล่างเอาอยู่อยู่แล้ว ยิ่งแบบ ทำให้โช้คแบบนอกแชสซีอีก โอ้โห ดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม confirm สาม ฟอร์ดได้ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด ผมก็มองว่ามันก็เป็นข้อดีสรุปก็คือดีครับ ดีอย่างไรเพราะว่า เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็เจ้าตลาดอื่นก็ยังไม่มีมาให้นะครับทั้ง สี่ จุดนี่ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบตัวตัว Ford ก็ทำตัวแพ็กเกจนะครับเราอยากได้แล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับ เราก็ คือบางทีเราไม่ต้องการรุ่นที่สูงกว่านั้นแต่เราต้องการนี้เพื่อใช้งานแต่เราต้องการความปลอดภัยเราก็ซื้อแพ็กเกจ เทคโนโลยีขั้นสูงได้ก็ถือว่าเยี่ยมครับคือเขาทำออกมาดีผมขอชื่นชมนะครับ คลิปนี้ก่อนลากันไปนะครับผมก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมที่กด Subscribe กด กระดิ่งกดถูกใจให้ผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ช่อง Channel ของผมครับ เจ เอ็น ดี ไอ ที นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวตัว Wildtrak นะครับแล้วก็เจาะลึกเปรียบเทียบเลยเจ้าตลาดกับเจ้านี้ใครมีดีกว่ากันนะครับแล้วก็ช่วงล่างเหนือแค่ไหนนะครับ การขับขี่เป็นอย่างไรนะครับ ส่วนการขับขี่ผมยังติดไว้ก่อนนะครับผมยังไม่ลองขับตัว XLT นะครับแล้วผมจะลงคลิปให้เพื่อนรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับในการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ